안 녕 하세 요 เย่
안녕 하 세 요
กลับมากัน3คนอย่างเช่นเคยเพราะตอนนี้เพื่อนก็ยังไม่กลับมากับเรา ซึ่งครั้งนี้เราก็จะมา react ลูกๆของฉันอีกแล้ว
เย
ฉันดีใจทุกครั้งที่ลูกฉัน
้
comeback กับ
เนี่ย
ลูกเต้าเราก็คือ EPEX นั่นเองเย่
เออ้
เย
ซึ่งครั้งนี้ก็กลับมากับอัลบั้มที่3แล้วซึ่งชื่ออัลบั้มยาวมากฉันขอไม่พูดแล้วกันมันแบบมันยาวไปอ่ะฉันจำได้แค่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับ
อ่า
anxiety ต่างๆแบบ
อืม
Century Boy อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละซึ่งมากับเพลงที่เป็นภาษาเกาหลีเนี่ยค่ายนะไม่ออกเพลงภาษาอังกฤษที่กูนะ อ่านไม่ออกเลยนะแต่
มันอ่านยากนะ
ก็แบบไป research มานิดนึงแล้วไป translate มาแล้วนิดหน่อยครับ
ซึ่งถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้เพราะเราใช้ Google Translate
อ่านว่า
อ่านว่าแห่งวงการนั่นเองซึ่งแปลว่าแบบสถานศึกษาแบบโรงเรียนเอ่ยได้
อ่าสถาบันการศึกษา
ครั้งนี้อาจจะแบบคอนเซปต์การศึกษาหรือเปล่าไม่รู้แบบเพราะว่า EPEX เขามีคอนเซปต์เกี่ยวกับแบบวัยรุ่นอยู่แล้ว
อ่
อืม
ตั้
า
งแต่เดบิวต์มาอะไรประมาณนี้
ต้องดู
ซึ่งครั้งนี้ก็แบบการ comeback ที่แตกต่างไปจากครั้งที่แล้วจะจำได้ไหมครั้งที่แล้วที่แบบเป็นรูปแมวเหมียวอะ ครั้งนี้ก็จะแบบว่าดิบเถื่อนเหมือนตอนเดบิวต์
อืม
จะได้เห็น look ตอนนั้นเนาะ พวกเธอก็ยังไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่เคยจ้า
ใช่
งั้นไปดูกันเลยไหม
มา
ไ
ได้
ชอบใครครั้งนี้ก็บอกฉัน
ป
ได้
เย่เราก็จำไม่ได้แล้วแหละ ว่าตอนนั้นชอบใคร
ฉันก็จำไม่ได้ว่าเธอชอบ
พอตาเป็น ยังเป็นเต้าแมวเหมียวอยู่เลย
โอ้
โ
โอ้โอ้
อ้โห
โอ้
โอ้โอ้
มาก
โอ้ ชุดมีโอ้
โอ
โอ้้
จะยิงเลยดิ
ว้าว
เอา
อุ้ยชอบภาพมาก production สวยมาก
จริง โอ้ โอ้ โอ้หล่อมาก
โอ้ยดูนะ
ดูมาก โอ้
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
โอ้ยมีหมาด้วย
โอ้ โอ้ภาพสโลว์ดี
อุ้ยภาพสวย
โอ้ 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 ดูหายใจทางไหน้
โอ โอ้ภาพสวยภาพสวย
โอ้ โอ้ โอ้โหสวยนะ
ช่าง
ไม่ฟัง
เออ
โอ้หล่อมาก
โอ้
โอ้
โอ
โอ้
โอ้ยหล่อจริง โอ้โห ชอบภาพอ่ะ
โอ้
เนี่ยยิงแล้ว
เนี่ย โอ
โอ้ อ๋อ้อ๋ออ๋อ
เจ็บไหมลูก
จริง
เออเออ
โอ้
มีแรปว่ะ
โอ้
โอ้
โอ้ แล้วดีอ่ะ ดีมาก ชอบภาพมากเลยอ่ะ
จริงมาถ้า
มันโคตรจะตรงธีมเลย
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ ไม่ก็
ว้าว
โอ
โอ้้
โอ้
โอ้อยากจบก็จบ
โอ้ โอ
โอ้้ my god
มันเลิศนะไม่ใช่อะไร
โอ้ยจังหวะนี้มันเลิศนะ
มันให้ความหวังนะ
เออ
แล้วเธอก็ไปเลยนะ
เมื่อกี้ยังป๊อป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 
เออ
ไปเลยนะ
ปู
ไม่บอกไม่กล่าวอะไรกันเลย
ยังอึ้งอยู่เลยอะ
เศร้าเลยอยากดูต่อ
ทำอะไรเนี่ย
โอ้ my god
แต่ดีเธอดีมากเฮ้ยมันเลิศอยู่นะจบแบบไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนใครอ่ะเข้าใจ
อะไร
เออ
ป่ะ
จบก็จบ
เออเลิศนะ
เป็นไงล่ะฉันบอกแล้วลูกฉันอะ
มันเซอร์อยู่นะมันเซอร์ไพรส์อยู่นะ
เป็นไงแรปเปอร์คือวง
แล้วโอ้โหแรปดีมากโอ้โห
เออจริง
แรปดีมาก
โอ้ รู้สึกครั้งนี้เถื่อนเวอร์โอ้
อืม คือดนตรีมันไม่ได้แบบปังปังปังขนาดนั้นเว้ยแต่ว่ากูชอบ
มามามา
inner
เออ inner มันได้
เออแล้วก็ไฟแบบ
แสงสี
แสงชอบ product ชอบ CG
เออ
ที่มันเป็นสีแบบ มีความเออเขียวมีความแบบ
เขียวปะเขียวม่วงแดง เออมืดมืดหน่อย
เออมันดูสนามรบอะไรเงี้ย
อืม
ปืนเป้าปืนอะไรเงี้ย
เออจริงเหมือนแบบ production มันออกแบบมาดีเนาะ
เออเออแล้วลงทุนอะดูลงทุนอะ
ถึงแม้แบบฉากมันจะแบบอยู่ในโกดังอะไรพวกนี้แต่มันก็เป็นรู้สึกว่าลงทุนกับการจัดเออ
อืม มีหลายมุมอะเออดูดิ
เนี่ย
นะ
จริง
สีสวยมากอันนี้ชมสี
เออสีสวยจัดไฟสวยสีสวย
สี สีดีมาก
เกลี่ยได้ดีเกลี่ยแบบเออ
เออ คือเรารู้สึกว่าปกติอะของเกาหลีอะมันจะมีสีบางอย่างที่แบบมันจะคล้ายๆกันใช่ป่ะอันเนี้ยมันก็คล้ายเว้ยแต่รู้สึกว่ามันแตกต่างแบบ
อ่า อ่า
เออดูมีความแบบ เออสวยอะ
แต่ครั้งเนี้ยเหมือนแบบสีคล้ายๆกับตอนเดบิวต์ซิงเกิลแรกเออถ้าเธอได้ดูซิงเกิลแรกแบบสีจะคล้ายๆกันแบบว่าสีมันจะมาโทนในแบบสีมืดๆหน่อยแต่อันเนี้ยจะแบบมืดกว่า
อืม อ๋อ
comeback ครั้งแรกครั้งแรกจะแบบมีแบบฉากสว่างฉากแสงด้วยแต่เนี้ยแบบมืดทั้งทุกฉากเลยอะ
อืม อืม
อ่ะ
เออดูจริง
จริงอ่ะเยซอกเป็นไง
ก็เลยก็ถือว่าแตกต่างกับคอนเซปต์ที่แล้วเนาะกับ MV ที่แล้ว
เปลี่ยนไปเลย
เออ
อะไรยังเป็นรูปแมวเหมียวอยู่ <laughs> จะเป็นไอ้เจ้าข้างรักแมว
อืม อันนี้ตาทุกคนคือแบบ
ดุขึ้น
เนาะเนาะเนาะ
อ่ะเธอชอบใคร เธอจำได้ไหมเธอชอบใครเธอชอบ
ฉันจำไม่ได้แล้วว่าฉันชอบใครตอนนั้นแต่
แต่ตอนนี้เธอชอบใครอะ
ฉันชอบคนที่แรปอะ
แรปไหน
แรปต่อจากคนนี้แรปต่อจากคนนี้
อ่า
แรปคนที่สอง
ปื๊บคนนี้ใช่ไหม
แม่เออคนนี้คนนี้
น้อง
แต่ฉันอะชอบ
คนที่เปิดมาด้วยใช่ไหม
คนนี้คนนี้
มักเน่น้องเจฟ
ว้าวนี่คือมังเน่นะคะ
มักเน่แรปดุมาก
ว้าว
เลิศมากฉันชอบแรปคนแรก
แรปคนแรกแรปคนแรก
เหมือนไม่หายใจ
อ๋อผมขาวใช่ไหมพี่ปอยขาวนี่คนนี้ใช่ไหม
อืม
ลูกชาน
เหมือนไม่หายใจ
จริงตั้งแต่
ไม่หายใจเลย
ครั้งแรกแล้ว
ปุ๊บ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 
จริง
รวยอย่างเดียวเลย
สิ่งที่เจ้าของนางคือการแรป
เออแล้วมันเลิศไง
จริงชื่อ
มันเลิศเข้าใจปะ
ชื่อแพ็กซึง
อ๋อ
ครั้งที่แล้วเธอก็โดนแพ็กซึงตกดิ่
ใช ครั้งนี้แล้วฉันก็เลือกคนนี้
ฉันจำได้ ครั้งนี้หน้าสวยมากเธอตั้งแต่ฉันดูแบบรูปเดบิวต์คือแบบหน้าหวานมากแบบ
อุ้ยเขามีอะไรที่บอกด้วย
เนาะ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 
เหมือนแบบเอ ไปเมาลิงอ่ะแต่แบบว่าเหมือนแค่ทาสีเฉยๆมั้งแต่เจาะจริงเจาะไม่ได้เจาะจริงเอจริง
ลิงเออ
น่า
แค่
แต่แค่
จะ
หนีบ
ข้อไว้แค่หนีบไว้เฉยๆแต่หน้าหวานมากตอนรู้
เออจริงไม่ได้ไม่ทำลายความหวานหน้าหวานได้เลย
<laughs> หวานเลย
ทำไมหน้าหวานกว่า MV ที่แล้ววะ
จริงเนี่ยหวานกับ MV ที่แล้วอีก
แต่ MV นี่มันดุนะ
จริง
เออ
เหมือนผมยาวทำให้แบบน้องหน้าหวานขึ้นไงไม่รู้แล้วแบบยิ่งทำผมอย่างเงี้ยมีหน้ามูหน้ามาแบบ
จริงจริงเอออ๋อด้วยความเป็นหน้าม้าด้วยแหละ
หน้าบาซีทูด้วยนะ
เออ
แต่ความเลิศคืออะไรรู้ป่ะเขาแรปจนกูไม่ได้สนใจหน้าเขาเลยอ่ะ
แต่เขาเสียงจนใส่เสียงเขา
ใช่พอสนใจเสียงเขาแบบเสียงเขาแล้วแบบ กูฟังก็แบบ
แล้วแล้วอย่างนี้สองรอบอะรอบ
หายใจไงอ่ะ เออ
ฮุกสองแล้วเอ้ยหลังฮุกแรกแล้วก็ตอนท่อนแยกอีก
เออเออ แล้วก็มีคนหนึ่งที่เขานั่ง
นั่ง
ที่เขานั่ง
ไหน
อ๋อที่น้องจะโดนยิงเหรอ
เออ
นี่ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
เออคนนี้คนนี้คนนี้
ชื่อเอเดน
คนนี้ก็เลิศ
อืม
จริงแต่ครั้งนี้ฉันชอบว่าน้องกึมมากน้องกึมหล่อมากนี่
เออจริงจริง
กึมก็หล่อแล้วก็อีกคนนึงก็คือคนที่แบบยืนผมดำอ่ะหลังฮุกก็คือน้องเอเมนอ่ะ หลังฮุกแรกอ่ะ ใช่ไหม ชื่อขอหาก่อนนะฉันจะขายให้ดู คนไหนวะชุดนักศึกษา ชุดนักเรียนนี่แหละนี่หล่อมาก ตอนแบบปล่อย teaser มาแล้วฉันดูตรงเนี้ยอู้ฉันแบบแค่กรี๊ดไม่ไหว
ไม่ลูกเธอถือปืนด้วยนะเมื่อกี้
ถือปืนไว้แต่ teaser เล่นนี่เลย
บอกว่าอย่าเล่น
อย่าเลยอย่าเลย
หนูอย่าเล่นปืน
เออ ได้กินนมผงนะ
อย่าเล่นเลย
ได้กินนมผง
<laughs> เล่นปืนนะ
โดนตีนะ
อะไรนะ
เออ ไปนอน
จำปืนแบบไหน
<laughs>
แมกกาซีนหรือลูกโป่ง ดำด้านหรือดำเงา
เออ
นึกว่าไม่มี แมกกาซีนก็ไม่มี
อ่ะมีแบบไหน โอเคพอแล้วสามคำไหม
เนี่ยอาไทยเหรอ
สามคำไหมล่ะ
สามคำ
สามคำให้กับลูกฉันหน่อยกับเพลงวงกังก้าเนาะกับ
ได้
ใครเริ่มก่อน
เดี๋ยวซอกก็ได้แหละ
หยุดเพลงห้ามเอาเพลง
โอ้โหไม่รู้อ่านไม่ออกได้ซ้ำล็อกไว้เลย
ล็อกไว้เลย
หมาเหรอ
มันมีหมาไง
หมามันมี
หมา
เมื่อกี้ไง
หมาของฉันก็คือ ยิงฉันทีปุ้ง
เอ๊ะ
ของฉันเป็นเขามาดุ
เขามาดู
ฉันเหมือนได้ยินคำว่าได้ยิงฉันทีเออ
ยิงฉันที สักอย่างสักคนแหละสัก EP แหละ
ฉันเคยพูดตอนฉันเคยพูดหรือเปล่า
เหมือนเคยพูดแล้วเราเอามาใหม่
เอามาใหม่เรื่อย
หยิบมาใหม่ มันเหนื่อยแล้วทุกคนหยิบสามคำมา
ๆจริงหมามันแบบมาตั้งแต่โปรโมทแล้วโปรโมทครั้งนี้มันเขาใช้แบบนกเหยี่ยวกับหมาป่าวูฟ
อื
อ๋อ
ม
คราวนี้ก็เลยแบบมีหมาในแบบ MV ด้วย
แต่ประทับใจตอนจบนะ
ปิ้ว
รู้สึกว่าจำมาก
จำจริงจำใจเราแบบอ้าวจบแล้วเหรอ
ไปแล้วอ่ะ
อยากให้กอไปดูข้างหน้าเมื่อกี้มาเลยว่าเราแบบไม่ให้เหมือน
อ๋
เออ
คลิปเรา
อคลิปเราไปดูตอนที่เราอ้าวไปแล้วเหรอ
แบบ จบแล้วอะไรเงี้ยแต่เพลงเบาเนาะ
เพลงเบา
ไม่แบบไม่ได้คือเขาเรียกอะไรไม่ได้ปึ้ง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 
แต่ฉันว่ามันก็ปึ้งแบบปอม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 
เออ มันหมายถึงมันไม่ได้ปึ้งแบบ
มันไม่ได้
อ๋อมันก็กระแทกเข้า
แบบบีด
เออไม่ได้กระแทกเออใช่ใช่ใช่
มาเรื่อยๆบีดมันไม่ได้กระแทกแต่มันแบบ
บีดมันไม่ได้หนัก
แต่ชอบนะคือฉันน่ะชอบอะไรที่มันไม่กระแทก
หรือว่าเราไม่ได้ใส่หูฟัง
มาก
มันเน้นการแรปด้วยหรือจะต้องไปแบบฟัง
อืมอืมอืม
beat จริงๆในเพลง
อาจจะใช่อะไรเงี้ย
มันเน้นแรปแล้วก็แบบ
ต้องแบบเราเลท
เราค่อยๆไล่แล้วก็แบบ
เออ
hook มันไม่ได้กระแทกเราด้วยแหละ
อืม
hook มันแบบ burn up burn up แล้วก็ปั๊ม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 เลยแล้วก็แรปต่ออย่างเงี้ย
ใช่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  แล้วกลายเป็นแรปอะจำสำหรับเพลงนี้อะไรเงี้ย
จำ จริงเพราะว่าเพลงนี้เหมือนมาแรปให้
แล้ว
เออมาแล้วให้ฟังอะไรเงี้ย
ดู จริงอ่ะก็ฝาก EPEX ด้วยนะทุกคนแล้วก็ฝากพวกเราไปสนับสนุนน้องกันเยอะๆนะน้องเพิ่ง comeback วันนี้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราน่าจะลงคลิปนี้แหละไม่จะมีคลิปดอง <laughs> ก็ฝากพวกเราไปเช่นเคยอยากให้เรา react อะไรก็คอมเมนต์ลงมาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกี้สำหรับวันนี้ bye